สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Roomynach อีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำ What's in my bag นะว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ปีนี้ก็ปี 2020 แล้วเนาะเราก็มาดูกันดีกว่าว่า <coughs> ช่วงโควิดนั้นเราพกอะไรบ้างเนาะ ก็ไปดูกันเลยค่ะก็เราก็ไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะ What's in my bag ก็ประมาณเกือบปีปีนึงแหละก็ประมาณนั้น ก็จะมาเปิดให้ดูเลยว่าเรามีอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้ใช้กระเป๋าอะไรอยู่เนาะนี่เลย นี่คือกระเป๋าที่เราใช้นะตอนนี้จะเป็น นี่เป็นของ Winner Winner Cross Tour BKK นะคะ อันนี้จะเป็น Limited ที่ไทยเท่านั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดเราก็เลยไปซื้อมา อันนี้ซื้อจาก Love Thailand ที่สยาม Discovery ค่ะ แล้วก็พวงกุญแจอันนี้น่ารักมาก แต่น้องดำแล้วเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ซัก ซื้อมาจากมินิกูดนะ แต่ที่ฟิวเจอร์อะแต่เขาปิดไปแล้วอะแต่มันน่ารักมากจริงๆ ราคาประมาณ120มั้งอย่างแรกที่จะพกนะเพื่อนๆ อันนี้อย่างแรกเลยก็คือทิชชู่นะ ทิชชู่แบบแห้งนะ แบบเวลาไปเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรเปิดอย่างนี้เราก็หยิบมาเช็ดได้น่ะแบบซับนงซับหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่สอง วันนี้ไปธนาคารมานะคะ ก็เลยจะมีสมุดบัญชีไว้อยู่ในกระเป๋า แล้วก็ ต่อไป ก็เดี๋ยวนี้ก็จะพกไม่เยอะนะ เพราะว่าขี้เกียจแบกมันหนักมาก แล้วมันก็ทำให้เราปวดไหล่ตรงเนี้ยเวลาสะพายกระเป๋ามันก็จะปวดไหล่อะมาก็จะมีหน้ากากอนามัยนี่ก็จะเป็นชื่อเราเลย เป็นตัว N นะน้ำผึ้งเป็นของ แบรนด์คอเลพีอะไรอะพอใส่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะแต่สายนี้มันต้องอยู่ข้างหลังนะ มันก็จะแบบรัดคอได้อะ มันสะดวกนะ แล้วก็แบบเวลาเลิกใช้ใช่ปะมันก็จะพับเก็บเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะ แต่ข้างในก็เป็นสีขาวนะมันก็จะเปิดง่ายหน่อยถ้าเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะเปิดเมคอัพก็เป็นธรรมดาเนาะที่ใส่แล้วมันก็ต้องเปิดเพราะว่ามันมีการเสียดสีอะเนาะ แล้วก็ต่อไปนี่ เป็นผ้าเช็ดแว่นของมูจิจ้า เพราะว่า <coughs> เราเอาแว่นไปเรียนใช่ไหมเราก็เลยพกตัวนี้ไว้ เพราะว่าผ้าเช็ดแว่นมันไม่ค่อยโอเคอะของเราอะแล้วก็จะมีนี่ <laughs> มีครีมด้วยเพิ่งเอากระเป๋าอันนี้ออกไปซื้อของไงมันก็เลยมีครีมเข้ามา แล้วก็จะมี <coughs> ขาดไม่ได้เลย iPad นี่มีชื่อช่องด้วย Roomynach ใครเจอหรือทำหายที่ไหนก็ฝากส่งคืนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคำพูดว่า if you want me to stay for the rest of my life อะ มันเป็นเนื้อเพลงของ Monsta X เว้ยเดี๋ยวจะแปะคำแปลไว้ให้นะ อันนี้ก็จะแปลว่าพี่จินอูติ่งไงอันนี้ก็ Monsta X อันนี้ก็จะเป็น Winner แล้วก็นี่กีฮยอนนะจ๊ะ เพราะว่าติ่งพี่กีจ้ะ แต่ความจริงก็คือ <coughs> ติ่งพี่มินด้วย แต่ทำไมเราไม่มีตัวอักษรให้แปะแล้วไงที่บ้านก็ไม่มีแล้วเนี่ย แต่มันน่ารักมากเลยนะเคสสีเนี้ยสีม่วงเนี่ยแต่ก็ คักๆหน่อยแล้วเห็นไหมเนี่ย <laughs> ใช้มา <coughs> กี่เดือนแล้วอะ หลายเดือนแล้วนี่ก็จะเห็นว่าเป็นพี่มินมุงนะอันนี้ก็คือดูพี่วอนโฮค้างไว้อยู่นะOpen Mind ทุกคนต้องไปฟังนะจ๊ะมันดีมากแม่ ต่อไปนะเพื่อนๆก็จะเป็นกระเป๋าตังค์จ้า ก็จะมีบัตรอยู่ในนี้เลยแล้วก็ข้างหลังก็คือรูปพี่จินอูนี่พี่จินอูคนนี้นะ ก็ไม่มีอะไรตังก็ไม่มี <laughs> ก็จะมีแค่นี้แหละกระเป๋าอย่างเดียวคือรวมทุกอย่างรวมทั้งบัตรแล้วก็ตังแล้วก็เศษตังแล้วก็แบงค์รวมหมดเลยแล้วก็มี กุญแจห้องพวงกุญแจนี้พูดถึงผ้าเช็ดแว่นแล้วก็ต้องมีแว่นสิจ้า ผ้าเช็ดแว่นดีมากเลยนะดีมากๆอันเนี้ย ดีมากๆเพื่อนๆลองไปใช้อันนี้คือแว่นเราเอง เก็บไว้เวลาเรียนแต่บางทีก็ลืมเอามาใส่ก็มีนี่ เจลล้างมือนะจ๊ะอันนี้ซื้อมาจาก <coughs> โลตัส22 บาทมั้งก็ซื้อพกไว้เก๋ๆป่ะแกช่วงนี้ก็ต้องมีป่ะ ก็เนาะ โควิดมีทำไมก็ไม่รู้อดดูคอนเสิร์ตเลยจ้า จะมีตัวนี้ มันดีมากเราใช้มาตั้งแต่มัธยมและไอซ์อะไรเนี่ย ลองไปดูกันได้นะ jelly balm อะไรอะแบบ มันหอมมากเลยเพื่อนๆอยากให้ได้กลิ่นนะ20 กว่าบาทมั้งมันหอมมากแล้วมีนี่ บินอะไรก็ไม่รู้ซื้ออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็จะมี บินอีกแล้วบอกแล้วใช่ไหมว่าเลียวมากปึ๊บ <laughs> แล้วก็จะมาดู <coughs> บินอีกแล้วโอ้โห ขยะไม่ใช่ต้องพูดว่ากระเป๋าหรือถังขยะเนี่ยทำไมขยะเยอะมากแล้วก็ เดี๋ยวจะมาเปิดถุงอันนี้ให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย เปิดออกมาก็จะเป็นนี่ cushion Laneige จ้าเอากลับด้านอีกนะ <laughs> cushion Laneige ตัวนี้ดีมากเลยเพื่อนๆเขาบอกคุมมันใช่ป่ะแต่เราเป็นคนหน้ามันมากอ่ะมันก็ไม่ได้คุมมากขนาดนั้นแต่ผิวสวยมากๆเพื่อนๆลองไปดูกันได้ นี่ใช้เบอร์21นะแต่มันไม่มีพวกแบบตัว N ตัวอะไรนะที่เป็นโทนสีผิวอะมันไม่มีมันเป็นแค่เบอร์เดียวเดียวเดียวเลยอะ หายใจไม่ทัน <laughs> ก็จะมีปากกาก็จะมี3แท่ง ก็คือจะมีปากกาน้ำเงินปากกาสีแล้วก็ปากกาไฮไลท์นะพกแค่นี้มีกิ๊บมีหนังยาง ไม่รู้จะพกไปทำไมนะทั้งที่หนังยางบนหัวคือมันไม่ขาดแต่ก็พกไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อมันหายเผื่อมันหลุดอะไรก็คือสาบานว่ามีปากเดียว มี4แท่งแต่ใช้จริงๆกี่แท่งจ๊ะแท่งเดียวแต่พกทำไม4แท่งเพื่อความเก๋ๆในชีวิตเนาะ <laughs> ก็จะให้ดูอันนี้ก็จะเป็น Dior Lip Glow เบอร์004ถูกแล้วCoral อะไรก็ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมีไว้ประดับบารมีนิดนึง <laughs> อย่าเกลียดกันนะเพื่อนๆเราก็ต้องมีอรรถรสในการทำคลิปอะเนาะแบบ energy 3 ล้าน energy อะไรอย่างเงี้ยสีนี้สวยมากเพื่อนๆถ้าทาแบบนิดเดียวอะมาก <coughs> <coughs> เหมือนจะไม่สบายเลยอะเสียงแหบแล้ว <sighs> จะไม่สบายอีกแล้ว ไม่ได้เป็นโควิดนะเพื่อนๆบอกไว้ก่อน <laughs> นี่อันนี้คือเบอร์ อันนี้คือ 4U2 ที่ออกใหม่นะ เบอร์ 01 สวยเนาะ มันปุ้งมากแก แล้วก็นี่ สี 03 นี่ ทาสองอันนี้สองอันนี้รวมกันแล้วแบบ <coughs> มันดื้อมาก แล้วก็สองอันนี้รวมกันก็ดื้อมากที่ทาอยู่ตอนนี้คือสองอันนี้รวมกัน วันไหนมีอารมณ์ก็จะทาสองสีค่ะ แต่ถ้า <coughs> ไม่มีเวลาคือไม่แต่งเลยนะ ทากันแดดแล้วก็วิ่งออกเลย <laughs> เพราะว่ามันจะไม่ทันไง อันนี้เบอร์คุณสายป่านค่ะ ส่วนนี้เบอร์คุณมินชี่นะ 01 กับ 03 สวยมากจริง ลองไปดูกันได้ <coughs> แท่งละ 60 กว่าบาท 70 กว่าบาทปะไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่ใช่4จ้ะ5จ้ะรวมลิปมันอันนี้อีก <laughs> คือเป็นคนติดลิปมันมากดูดิ เพิ่งซื้อนะ ยังไม่ถึง กี่เดือนเอง 2 เดือน มันลดเหลือเท่านี้แหละ ตอนแรกคือมาแบบยาวเลยจ้ะ คือฉันใช้แล้วเหลือเท่านี้ เป็นคนบ้าลิปมันมากๆ มันมีช่วงหนึ่งที่ทาตลอด ทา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 ตลอดอะแล้วก็นี่ power bank ดูซิของใคร ดูซิของใคร ของ monsta x นั่นเองจ้า กระเป๋าก็ใช้ของผู้ชายเนาะ Winner power bank ก็ใช้ของผู้ชายอีก monsta x คิดดูจ้าว่าติ่งขนาดไหน แต่มันแค่ 2,000 แอมป์ไง แต่มีไว้ทำไม ประดับบารมี <laughs> ก็คือมีไว้เฉยๆ มีไว้ก่อนเผื่อหมดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคลิปดำอีกตัวหนึ่งในกระเป๋าก็จะมีอีกนะ มันยังไม่หมดเว้ยเพื่อนๆ เราพกเยอะมาก ก็จะมีสายชาร์จนี่ มันจะหดได้ใช่ปะ นี่ มันก็จะเหลือประมาณเท่านี้ และสีคือปุกปิกน่ารักมาก ดูตัวนี้สิ เมียวเมียวแห่งจันทราใช่ไหมวะ ใช่ไหมเนี่ย น่ารักเนาะ แล้วก็นี่ สายมีหลาย type เลยจ้ะ มีสามหัวจ้ะ อันนี้คือ iOS ก็คือ Apple อันนี้ Type C อันนี้ Android ปกตินะ นี่ ก็เผื่อแบบเวลามีใครยืมมาแกเราก็ต้องมีปะวะ แล้วก็ที่มีหัวชาร์จนะ เพราะว่าไอเผื่อ iPad แบตหมด iPad คือชาร์จกับ power bank คือไม่ค่อยขึ้น ไม่ขึ้นเลยแหละ ต้องใช้แบบหัวชาร์จอย่างเงี้ย มันแบบแบตใหญ่มั้ง ก็เลยแบบขอที่ชาร์จใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อไปอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วไม่ได้สิ่งนี้ขาดไปตายแน่ๆ ตายมากๆมากๆจึ้ง AirPods นั่นเอง นี่ เปิดให้ดู นี่ เสียง ไม่ จะพูดว่าไง อันนี้คือดีมาก มันตัดเสียงไว้เพื่อนๆ ตัดแบบ ไม่ถ้าไม่ได้ยินอะไรเลยอะ่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นระบบตัดเสียง อีตัดเสียงอะระบบตัดเสียงคือเจียม ระบบปกติก็โอเค มันก็ ถ้าในระบบปกติใช่ปะมันก็เหมือนหูฟังธรรมดาแหละ ทั่วไปแหละ แต่ที่มันพิเศษก็คือมันตัดเสียงได้ แล้วก็มันเป็นหูจุ๊บแบบเนี้ย มันเหมือนตัวผักในเกมแต่ก่อนที่เราเล่นกันอะที่มันยิงปิ้วๆอะคือการแต่เคสหายากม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 ากส่วนมากจะมีแต่เคสรุ่น AirPods 1 กับ 2 ใช่ปะล่ะมันจะไม่ค่อยมีโปรอะไม่รู้ทำไมอ๋อมีอีกอันนึงยังไม่หมดสแตม1 บาทเลยนะ เก็บไว้ซื้อของอะในเซเว่น ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเพื่อนๆก็หมดเท่านี้แล้วแหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะ จะพยายามมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ เย้